สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่ ร้านเชนเกษตรทุ่งโพครับตอนนี้ครับผมอยู่ในดงปุ๋ยครับที่ร้านเชนเกษตรทุ่งโพครับครับผ่านเส้นนาดีก็แวะมาเยี่ยมชมร้านปุ๋ยเราได้นะ หกสามสามตรานินเพชรครับร้านเชนเกษตรทุ่งโพครับผม ข้างหน้าเห็นเพื่อนๆจะเห็นภูเขานะครับ ซูมหนึ่งไกลๆเห็นภูเขา ที่ จะขึ้น วังน้ำเขียวครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงนี่แล้ว นี่ฮะ
สาม
ว่ายอดเบอร์หนึ่งของโรงงาน
หกสามสาม
หกสามสามครับต้นเล็กๆใช่ไหมครับผมแนะนำต้นนี้ด้วย
เออเออใช่ใช่
ใช่ต้นเล็กแล้วก็ต้นที่แบบเก็บเกี่ยวลูกแล้ว เขาจะบำรุงด้วยหกสามสามกัน สูตรเนี้ย <laughs> ขออนุญาตนะผมคุยพอดีอาจารย์มันจะมาดูปุ๋ยทุเรียนก็เลยแนะนำเรื่องปุ๋ยทุเรียนครับ รับรองถูกใจ
เออ
ถ้าทุเรียนเขาเลยเขาเก่งมากสูตรนี้จริงๆสูตรหกสามสามมันก็จะดังอยู่แล้วครับไม่ว่าโรงงานไหนก็จะมีคำว่าหกสามสามอยู่แล้วครับแต่โรงงานเรานี่จะดังตัวนี้มากเลยครับคำว่านินเพชร เพราะ นินเพชรนี่คือวัดนะฮะ
อ๋อ
วัดวัดนินเพชร
อ๋อชื่อวัด
ชื่อวัดเลยครับอยู่ตำบลนินเพชรแล้วก็จะใช้ชื่อนี้เป็นมงคลของ ของแบรนด์นี้เลยครับ
อืม
ตำบลนินเพชรอยู่ที่บางเลนนครปฐม
ได้
วัด
แล้วว่าเราการปลูกทุเรียนเนี่ยน้ำประปาเราก็ปลูกได้นะอยู่ริมด้วยเราก็สามารถจะปลูกได้นะอะไรประมาณนั้นครับเป็นเรื่องปลูกเป็นคอนเทนต์
เอฟ
ก็โตครับโต
โต
แล้วไม่ต้องไปอะไรมากมายไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปพะงบประผมเขามากเกินไป เขาจะเหมือนคุณหนูถ้า ถ้าดูแลเขามากๆเกินแบบดีแบบสุดๆเลยนะเขาจะเคยตัวด้วยนะ
เออเออ
เออจะเหมือนคนเหมือนทั่วไปเลย
ต้องต้องอันนี้บ้าง
ต้องต้องให้เขาแก่งนะครับ
เออ
แข็งแกร่งนี้
ถ้าเขาแก่งแล้วเขาจะไม่เกิดโรค
อืม
ครับ
งั้นก็ ที่
ต้องฝึกเขาครับพระอาจารย์ต้องฝึก
แล้วก็น้
อุ๊ยเป็นบุญมากวันนี้เป็นวันเฮงนะของผม <laughs> วันก่อนผมมาก็มีแม่แวะมาเนาะเขาก็เข้ามาที่อะไรนะสากล
ครับ สากล
เขาจะมาปุ๋ยพวกนี้แหละประมาณนี้พอผมเชียร์ที่ปั๊บแกเอาไปกี่ตันไม่รู้แกเอาไปแบบติดใจกันเลยแกบอกถูกใจมากเลย
หลายตันตัน หลาย
ได้ครับ
หลายคน
ถ้าทุเรียนนะ
search ดูได้ฮะ
ถ้าถ้าถ้าเกิดทุเรียนนะผมแนะนำเลยมันตรงกับทุเรียนเพราะสูตรนี้มันเกิดขึ้นมาเพื่อทุเรียนด้วยครับนี้เพราะอินทรีย์เคมีมันก็จะมีความหลากหลาย
เป๊ะเลยอ่ะ
ำอ่า
ครับมีความหลากหลาย
ธาตุอาหารครบครับ
ครบ
ตัวนี้ครบครบถ้วน
หลักรองเสริมครบถ้วนเลย
ครบถ้วนเลย
ที่สำคัญมันมีอะมิโนด้วยนะ <laughs> มี humic fulvic ด้วยก็แต่งออกมาดรสมบัติเป็นเป็นผู้คิดค้นครับสูตรขึ้นมา
งานวิจัยครับงานวิจัย
พระอาจารย์ search search ไปดูว่าดอลอสมบัติสุขมณี เพียงแต่ว่าดอลอสมบัติสุขมณีเรารู้จักขึ้นขึ้นปุ๊บเลย ครับท่านเป็นเจ้าของ โรงงานเป็นเจ้าของตาตัวนี้ด้วยนี่กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับผมนี่อยู่ไม่ไกลด้วยครับ
วัดป่าวัดป่า
อ่าที่ไหนนะ
สวนป่าทุ่งโพธิ์ทอง
สวนป่า
สวนป่าทุ่งโพทองครับเพื่อนๆครับแวะมาเยี่ยมชมครับนี่นำมาเที่ยวได้นะครับผมพระอาจารย์ปลูกทุเรียนด้วยผมมีโอกาสผมก็จะมาเยี่ยม พระอาจารย์นะครับ
บอกเอาเอาเอาร่มด้วยเอาลูกด้วยแหละเออ
เอาเอาร่มเพื่อความสวยงาม
ใช่เอาร่มด้วย
แล้วก็
ตรงประเด็นเลยเอาร่ม
ความหมายก็คือใครๆก็ปลูกได้นะอะไรประมาณนี้
อืมใช่ใช่ใช่
<laughs> นี่ครับลองดูครับโอเค
ก็ทดลองทดลองดู
ก็ลองดูครับ
ครับครับ
ผมอยู่กับพระอาจารย์ครับวันนี้ผมก็เลยแนะนำเรื่องปุ๋ยว่าเหมาะกับทุเรียนคือหกสามสามนะตาดินเพชรโอเคครับขอบคุณครับอาจารย์ครับกราบนมัสการครับขอบคุณครับผมครับ
ได้ได้
ขออนุญาตนะครับนี่ วันนี้ผมมีความโชคดีครับ เป็นมงคลชีวิตครับพระอาจารย์ครับสาธุสาธุพระอาจารย์เดินทางแล้วครับนี่มามากับลูกศิษย์ลูกหาโชคดีนะครับโชคดีนะครับผมโอ้ยผมเป็นบุญมากเลยครับผมวันนี้ผมเฮงมากๆเลย
ครับผม
ได้แนะนำ พระอาจารย์ครับเรื่องการใช้ปุ๋ยกับทุเรียนด้วยนะครับเพราะว่าพระอาจารย์ปลูกทุเรียนด้วยนะครับที่กุฏิของท่าน แล้วก็จะมี ญาติโยมนะที่ปลูกอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยว ปื้มปื้มดูดิครับโอ้โหน้ำตาน้ำตาปิ่มเลยครับผมพอได้คุยกับ พระอาจารย์เมื่อกี้นี้มีความสุขครับ สองหนุ่มสองมุมครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงครับนะฮะในเขตนาดีเส้นนี้นะครับ อ่า ร้านเชนเกษตรทุ่งโพเนี่ยเขาอยู่ติดถนนใหญ่เลย หกสามสามตานินเพชรครับ ปุ๋ยทุเรียนอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับแวะมาแวะมานะครับผม เลยเกี่ยวกับพืชนะหกสามสามก็ตอบโจทย์ครับเป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์เป็นสูตรเนี่ยที่ขึ้นชื่อกับทุเรียนมากๆเลยในพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีทุเรียนปลูกใหม่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับในพื้นที่นี้นี่ก็หกสามสามนี่มารองรับ ทุเรียนโดยตรงด้วยนะฮะ อ่า แต่ก็มีพี่น้องในพื้นที่นี้เอาไปใช้กับมันสำปะหลังด้วยนะครับจึงแนะนำกันครับเนี่ยร้านเชน เกษตรทุ่งโพครับเนี่ย ครบวงจรครับเรื่องเกษตรนะครบครบเลยร้านนี้ครบเลยใหญ่มากๆครับนะแล้วมาคุยกับซอเอา นะเรื่องเรื่องราคามาคุยกับซอนะอืม เรื่องราคามาคุยกับซอ หกสามสามฝากเพื่อนๆไปด้วยครับนี่ครับหกสามสามตรานินเพชร ร้านเชนเกษตรทุ่งโพครับ อย่างนี้ครับเรื่องปุ๋ยครับปุ๋ยทุเรียนครับ มืออาชีพครับ